สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน ป้ายาสตอรี่นะคะ ยินดีต้อนรับมาสู่ช่องป้ายาค่ะ วันนี้ป้ายาจะย้อมไหมนะคะทุกคน เป็นลายใหม่ค่ะ ลายลิซ่าค่ะ วันนี้จะผสมสีย้อม สีน้ำเงิน น้ำเงินครามนะคะ นี่วันนี้ สีน้ำเงินครามนะคะทุกคน เป็นสี น้ำเงินแก่นะคะ สีน้ำเงินแก่ซองเราจะใช้ ไม่หมดหนึ่งซองนะคะ เหลือไว้หน่อยหนึ่งเพราะว่า ถ้าหมดหนึ่งซองอาจจะอาจจะแก่เกินเนาะ ป้ายาจะไว้ เล็กน้อยเนาะเพื่อไม่ให้มันแก่เกินไปเนาะมันเข้มเกินไป สีน้ำเงินแก่ ผสมกับสี สีน้ำเงินหม่นนะคะเป็นกระปุกนะคะ น้ำเงินหม่นใช้แค่ อ่าประมาณครึ่งครึ่งช้อนนะคะ นี่ก็อาจจะ ประมาณครึ่งช้อนนะคะ มาผสมกันเนาะ ก็คือ ตัวนี้ เป็นน้ำยาน้ำยาล้างจานเนาะ จะใช้ทอใช้ย้อมกับ ไหมทอได้หนึ่งผืนนะคะใช้น้อย ไหมทอแค่หนึ่งผืนนะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวแป๊บนะคะ พอเราใส่สีเสร็จแล้วเนาะเราก็ผสมเลยค่ะ ผสมสีให้เข้ากันระหว่างสีน้ำเงินแก่ กับสีน้ำเงินหม่นค่ะใช้สองตัวเนาะ สูตรนี้ เราจะผสมให้เป็นสีน้ำเงินครามค่ะทุกคน ให้ออกมาเป็นน้ำเงินครามนะคะ เพราะว่าลายนี้มันจะเป็นสีเดิมเขาคือสีน้ำเงินครามเนาะมันถึงจะสวย ถ้าเป็นสีอื่นอาจจะไม่ได้อย่างที่เรา ชอบเนาะบางทีเราชอบสีนี้ แต่ถ้า เอ่อถ้าเราชอบสีอื่นอย่างเช่นว่า เอ่อชอบสีเขียวสีแดงอะไรก็สามารถย้อมได้ค่ะทำได้ค่ะเป็นสีที่เราชอบเนาะ ส่วนป้ายาทำสีนี้เพราะเป็นสี อ่าออเดอร์สั่งนะคะ เขาต้องการสีน้ำเงินครามค่ะทุกคน เราก็ต้องย้อมเป็นน้ำเงินครามเนาะ นี่ไหม ไหมมัดหมี่หัวนี้ ทอได้ เอ่อ หนึ่งผืนนะคะสองเมตรเนาะ ค่ะสูตรนี้เลยค่ะทุกคน ก็ เอาส่วนที่เราไม่ได้มัดลงก่อนนะ สูตรป้ายาก็คือตำค่ะตำเลย ส่วนนี้อ่าไหมมันน้อยเนาะไม่ต้องตำเยอะก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะมันเข้าง่ายเนาะมันน้อยอ่ะมันทำง่าย ก็ตำไปเรื่อยๆเนาะจน เราพอใจว่าเออมันเข้าดีแล้ว เนาะก็ค่อยเอาน้ำร้อนมาแช่นะ ก็แช่น้ำร้อนเหมือนที่เคยทำเนาะคือแช่สองรอบเหมือนเดิม ส่วนตัวนี้ก็ เอ่อมัด ลายนี้มัดสี่สิบเก้าลำนะคะสี่สิบเก้าลำแต่พอเรามัดหัวเดียวมันจะเล็กมากเลย ลำมันจะเล็กมาก เราก็ไม่ต้องย้อมนานเนาะไม่ต้องตำนานบางทีมันจะมันเข้าแล้วอ่ะ มันง่ายเนาะเพราะว่า เอ่อลำมันเล็ก ลำเล็กทำให้เรา ย้อมย้อมง่าย กว่าลำใหญ่เนาะ หลังจากที่เรา เอ่อตำได้ที่แล้วเนาะเราก็เทน้ำร้อนค่ะทุกคน เทน้ำร้อนลงเลยนะคะ นี่เลยค่ะน้ำร้อนเท เอ่อแช่ไว้สัก ห้านาทีนะ แช่ไว้ห้านาทีแล้วเราก็แช่รอบสองนะคะทุกคน เวลาเราเทน้ำร้อนให้เราเขี่ยๆด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เส้นไหมมันเป็นก้อนเนาะ มันจะได้สีจะได้เสมอค่ะ เราเทครั้งแรกทิ้งไว้สักห้านาทีแล้วเราก็ เทรอบสองเนาะเททับลงมาเลยก็ได้ถ้าเราอยากได้สีเข้มเนาะ แต่ถ้า เรากลัวมันจะเข้มเกินไปเราก็ เทสีนี้ออกก็ได้เททิ้งก็ได้แล้วก็แช่น้ำร้อนเปล่าๆนะคะ แช่น้ำร้อนเปล่าๆได้ นี่อย่างตัวนี้เนาะ ถ้ามันเข้มเกินไปป้ายาก็จะยกออก ถ้าคิดว่าเออมันมันอาจอยากได้อ่อนกว่านี้ แล้วก็ยกออกได้ค่ะ เทน้ำทิ้งเลย ตอนนี้เรามาดูสีว่า เราพอใจไหมเราชอบในแค่นี้ไหม ถ้าคิดว่า มันพอแล้วเราก็ ยกออกนะคะยกออกจากน้ำสี อืมก็คือ ประมาณนี้นะคะ เอาถังเปล่ามาเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะยก ยกออกจากสีเลยแล้วเราก็ใส่ถังนะคะ ใส่ถังอื่น เสร็จแล้ว เราก็เอาน้ำร้อนมาเทลงนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงป้ายาเอาน้ำร้อนมาใส่ให้ดู เราเทน้ำร้อนลงไปในถังเลยนะคะ นี่เลยค่ะแล้ว เราก็ ทิ้งไว้สัก สักห้านาทีนะคะ ทิ้งในถังนี้ไว้สักห้านาทีเนาะให้ แค่น้ำร้อนเปล่าตัวนี้ไม่มีสีไม่มีน้ำสีนะคะ ก็คือมีแต่สีที่อยู่ในในในเส้นไหมเนาะ ค่ะเราก็จะทิ้งไว้สัก ห้านาทีนะคะเดี๋ยวป้ายาจะไปเตรียมน้ำล้างให้ดูนะคะ นะคะพอเราแช่ได้ห้านาทีแล้วเนาะ แล้วก็เททิ้งเลยค่ะ ยกไม้ออกนะคะ นี่คือเราไม่ได้ใส่ น้ำสีนะคะเราออกเอาน้ำสีออก พอเราเทน้ำร้อนแช่น้ำมันจะไม่ค่อยข้นกันมันใส น้ำจะใสแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเปิดน้ำล้างเลยค่ะ เราก็จุ่มล้างเลยค่ะ ถ้าเป็นแค่น้ำ น้ำร้อนเปล่าๆโดยไม่มีน้ำสีนะคะ มันจะล้างง่ายมันจะไม่มีสีตกค้างเห็นไหมคะเนี่ยล้างน้ำแรกก็ใสแล้ว นะคะนี่ น้ำจะใสเลยนะคะ เราก็ล้างให้น้ำใสเลยค่ะสักสามน้ำเพราะมันไม่มีสีอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้แช่น้ำสีนะคะ นี่ถ้าเป็น เห็นไหมคะไม่มีสีเลย น้ำจะใสมาก นี่เลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้แช่น้ำสีนะคะ นี่ก็สะอาดแล้วนะคะทุกคน เราก็บิดเอาไปตากแดดได้เลยค่ะ นี่เราก็ตากได้เลยนะคะทุกคน ค่ะก็ขอบคุณนะคะทุกคนช่วยกดติดตามกด เอ่อ กดไลค์ให้ป้ายาด้วยนะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่รับชมป้ายาล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปตากแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนช่วยกดติดตามกดไลค์ป้ายาด้วยเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ